สวัสดีครับ พบกับการรีวิวสินค้าใหม่ๆที่น่าสนใจจากเว็บไซต์ thailightshop.com เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะนำเสนอไฟฉายรุ่นยอดนิยม แบบราคาไม่แพงบ้างนะครับ ก็คือ UltraFire C8 นะครับ โมเดล C8 ซึ่งเป็นรุ่นขายมาหลายปี แล้วก็ถูกพัฒนาอัปเกรดหลอดมาหลายหลอดหลายรุ่นตั้งแต่ตระกูล จริงๆมันมีตั้งแต่ Q5 มาเรื่อยๆ จนมาถึงเป็น XML นะครับ XML Gen 1 ที่เป็น XML T6 XML U2 XML U3 ไล่มาเรื่อยๆ จนเป็น XPL นะครับ ล่าสุดก็คือตัวนี้ C8 ที่เป็นรหัสหลอด XPL High V2 อันนี้จะเป็นตัวชิปใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ถ้า สงสัยว่ามันทำไมต้องเปลี่ยนหลอดไปเรื่อยๆ เพราะว่าโมเดลมันยังเขาเรียกอะไรฮะก็คือยังเป็นรุ่นยอดนิยมให้ค่าความสว่างที่สูง แล้วก็พุ่งแสงพุ่งไกลดีมากนะครับ เปลี่ยนแค่ชุดหลอดก็เจ๋งแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าบางคนอาจจะยังนึกไม่ออกว่าเอ๊ะถ้าหลอดเดิมมันเป็นยังไง อันนี้คือเป็นโมเดลตัวเดิมนะครับ ตัวก่อนหน้านี้สัก 2-3 2รุ่นได้นะครับ อันนี้จะเป็น C8 เหมือนกัน แต่ว่า จะเป็น C8 ที่เป็นใช้รุ่นใช้หลอด XML 2 U3 อีกทีหนึ่งนะครับ รุ่นนี้ถ้าสังเกตดู body เหมือนกัน แต่ว่าการเคลือบผิว anodize จะมาต่างกันนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นจากกล้องจะชัดเจนไหม แต่ว่า body ของรุ่นที่เป็น C8 รุ่นเดิมตั้งแต่รุ่นแรกๆนะครับ body จะเป็นผิวดำเงา แต่ว่าถ้าเป็นหลอด XPL High V2 รุ่นใหม่จะออกดำด้านนิดหนึ่งนะครับ ไม่ค่อยเงาเหมือนตัวหลอดเก่า ถ้าหงายมาดูหลอดนะครับ อันใหม่อยู่ฝั่งซ้ายนะครับ สังเกตหลอดดูนะครับ ตัวขวาหลอด XML 2 ตัวเนี้ยโดมจะใหญ่แล้วก็ นูนสูงขึ้นมา แต่ตัวนี้จะเขาเรียกไม่มีโดมขึ้นมา แล้วก็เป็นแบบเรียบแบนเลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลย ดูโคมให้ชัดๆเลยนะครับว่ามันต่างกันเยอะ คือ XML T6 ธรรมดา Gen 1 กับ Gen 2 เนี่ยหลอดคล้ายๆกัน คือหน้าตาจะเป็นประมาณคล้ายๆอย่างนี้นะครับ แต่ว่าตัว T6 ส่วนใหญ่พื้นจะเป็นสีเขียว ตัวนี้จะเป็นหลอด XPL High นะครับ ตัวใหม่ V2 โอเค มาดูกันชัดๆเลยนะครับ อันนี้ XML 2 ขวามือนะครับ สังเกตได้เลยนะครับ ตัวโดมที่นูนๆขวามือตัวนี้จะนูนสูงขึ้นมา แล้วก็จะเห็นบินสีเหลืองของหลอดมัน สี่เหลี่ยม ค่อนข้างใหญ่กว่าฝั่งซ้ายมือที่เป็นหลอดใหม่ XPL High ตัวนี้โดมจะไม่มีเลยนะครับ ก็จะเป็นแบบแบนๆอย่างนี้ แต่ว่าข้อดีของหลอดใหม่นี้ก็คือ ให้แสงที่พุ่งไกลดีมากนะครับ สปอตตรงกลางจะเล็กนะครับ เป็นลำเล็ก จุดเด่นของ C8 อย่างที่ทุกคนทราบส่วนใหญ่แล้วนะครับ ก็คือโคมสะท้อนมันจะเป็นโคม ลึกนะครับ มีขนาดที่กว้างนะครับ ลึก คือหัวโคมมันจะประมาณ 4 เซนนะครับ มันจะ กว้างกว่าไฟฉายทั่วไปเยอะ แล้วก็โคมสะท้อนจะเป็นโคมอลูมิเนียมนะครับ ถ้าเป็นไฟฉายราคาถูกที่เป็นโมเดลหน้าตาแบบนี้ ราคาถูกมากๆเนี่ยเขาจะใช้โคมสะท้อนที่เป็นพลาสติก เพราะฉะนั้นเวลามันเจอความร้อนแล้วมันจะละลายนะครับ มันก็จะใช้เป็นนานมันจะหมองและละลายง่าย แต่ตัวนี้มันจะเป็นอลูมิเนียมมาแล้วนะครับ ก็จะทนกว่านะครับ แล้วก็มียางโอลิงกันน้ำทุกจุด แต่ว่าไม่แนะนำให้แช่น้ำนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วยังไงน้ำก็เข้านะครับ เพราะเป็นไฟฉายที่มาตรฐานกันน้ำไม่ได้เหมือนพวกไฟฉายแพงๆ แต่ก็ถือว่าทำได้ดีในดีระดับมากๆเหมือนกันนะครับ body ก็ไม่มีอะไรครับ ใช้งานง่าย มีปุ่มกดอยู่ท้ายกระบอกนะครับ ปุ่มยางแล้วก็มาพร้อมสายคล้อง กล่องขาวธรรมดาไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีถ่านไม่มีเครื่องชาร์จมานะครับ มีแค่ตัวไฟฉายเพียวๆนี่แหละครับ เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานกันเลยนะครับ หมุนสวิตช์ท้ายกระบอกออกมาก่อนนะครับเดี๋ยวผมให้ดูขั้วด้านในมันก่อน ขั้วด้านในของตัวไฟฉายที่เป็นฝั่งขั้วบวกนะครับ ตรงหัวไฟฉายจะเป็นขั้วสปริงทองเหลืองนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกโมเดลที่สามารถรองรับถ่านได้ทั้งถ่านชนิดขั้วบวกที่เป็นขั้วเรียบธรรมดา แล้วก็ขั้วตุ่มนูนแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็เป็นขั้วบวกตุ่มนูนปกติ หรือบางรุ่นก็จะเป็นตุ่มเล็กกว่านี้นะครับ ก็แล้วแต่ แต่ว่าใช้ได้หมดนะครับ เป็นถ่านแนะนำให้ใช้เป็น 18650 แบบมีวงจรป้องกันแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ใส่จากฝั่งขั้วบวกลงไปนะครับ แล้วก็หมุนสวิตช์ท้ายกระบอกให้แน่นนะครับ รุ่นนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ ใช้งานง่ายไม่มีโหมดอื่นให้มันซับซ้อน มี 5 โหมดการทำงานนะครับ 5 โหมดแสง ก็คือ High ก็คือแสงระดับสูงสุด แล้วก็ Mid ก็คือระดับกลาง แล้วก็ Low ระดับต่ำ แล้วก็กระพริบ Strobe แล้วก็กระพริบ SOS นะครับ กระพริบมี 2 แบบนะครับ จะเป็นการไล่โหมดนะครับ เปิด on 1 ครั้งติดสว่างขึ้นมานะครับ แล้วก็ไล่โหมด เปิดไล่โหมดไปนะครับ โอเค ไล่อันนี้โหมดแรกคือ High Mid Low แล้วก็ Strobe แล้วก็ SOS เวลาใช้งานจริงๆไม่ถ้ากดเรากดลึกสุดมันจะดังคลิกเหมือนเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าเวลาเราจะเปลี่ยนโหมดง่ายๆสุดกดแตะครึ่งหนึ่งครั้งไว้เบาๆเท่านั้นเองนะครับ กดทีละครั้งเบาๆนะครับ มันก็จะเปลี่ยนโหมดให้ละครึ่งจังหวะนะครับ แต่ว่าช่วงคนที่ไม่เคยใช้อาจจะต้องฝึกนิดนึง แต่ว่าสมมุติไม่อยากกดหรือกดไม่เป็นว่ากดครึ่งหนึ่งจังหวะมันกดยังไง ก็กดให้จมสุดก็ได้นะครับ แล้วก็กดทีละครั้งนะครับ มันก็จะเปลี่ยนทีละโหมดเหมือนกันนะครับ ได้เหมือนกันแบบนี้ แต่ว่าการกดเป็นคลิกคลิกเป็นครั้งๆแบบนี้มันจะไม่ถนอมสวิตช์เท่ากับการกดค้างกดครึ่งลงครึ่งจังหวะทีละครั้งเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าผลลัพธ์ output ที่ได้ก็จะเหมือนกัน แต่ว่ารุ่นนี้มันจะต่างจากรุ่นเก่าคือมันจะไม่มี memory จำโหมดนะครับ เพราะนั้นเวลาเรากดไล่โหมดไปมันก็จะไล่ไปตามโหมดไปเรื่อยๆนะมันจะไม่มีจำเวลาเราปิดสวิตช์ไปแล้วนะครับ แค่นั้นเองนะครับ นอกนั้นก็จะเหมือนฟีเจอร์อื่นๆทุกประการนะครับ รุ่นนี้ถ้าใครไม่มีถ่านกับเครื่องชาร์จก็คือต้องซื้อแยก แล้วก็ ถ้าเกิดว่า option ของมันก็จะมีซองไนล่อนที่ใส่ได้นะครับ สามารถติดต่อซื้อเพิ่มเติมได้ หรือว่า โคมเทียนยางอย่างเงี้ยจะซื้อมาใส่ก็ได้นะครับ ใช้เป็นโคมตะเกียงได้ แต่ว่ามันจะขนาดจะสังเกตว่ามันจะดูเล็กกว่าแต่จริงๆโคมยางมันยืดได้นะครับ แล้วให้ใส่ไปทีละด้านแล้วกดเอาไว้นะครับ แล้วก็จับมันยืดออก แค่นั้นเองนะครับ นี่ฮะแล้วก็ ยืดให้อากาศมันเข้าไปมันก็จะพอง เสร็จแล้วเราก็สามารถเปิดไฟฉายให้มันใช้งานเป็นแบบโคมตะเกียงได้นะครับ เอาไปห้อยเป็นโคมหรือว่า วางถือส่องเป็นโคมตะเกียงเนี้ยได้สบายก็จะเป็น option เสริมนะครับลูกค้าสามารถสั่งซื้อเพิ่มเติมได้นะครับ ยังไงถ้าเกิดสนใจ UltraFire C8 แล้วก็ติดต่อ thailightshop.com ได้เลยนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ